สวัสดีครับท่านสื่อมวลชนครับผมในฐานะรองโฆษกพรรคเพื่อไทยนะครับ วันนี้ ขอเรียนอย่างนี้นะครับว่าถ้าเป็นไปได้ อยากจะเรียกร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญ เขียนอธิบายคำวินิจฉัย ขยายความคำวินิจฉัยของท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่า1วันที่ผ่านมารวมทั้งฝ่ายกฎหมายและส่วนอื่นๆเนี่ยนะครับ เรียนตรงไปตรงมาว่าอ่านแล้วงง เพราะว่าตกลงแล้วในสาระสำคัญของระบอบประชาธิปไตยในประเทศนี้ ควรจะมีสมาชิกรัฐสภา แบบลากตั้งครึ่งหนึ่งไว้ตลอดกาล เพื่อเป็นการพิทักษ์รัฐธรรมนูญที่มาจากการปฏิวัติ 19 กันยาใช่หรือไม่ และต่อจากนี้ไปครับระบบประชาธิปไตยแบบเลือกตั้งของประเทศไทย ในทุกสารบบ จะต้องเป็นแบบนี้ทั้งหมดเลยใช่หรือไม่ เพราะหากเป็นเช่นนี้ นับจากนี้ไปนะครับจะกลายเป็นบรรทัดฐาน ว่ากันตั้งแต่กรรมการวัด ก็จะต้องเป็นวัดครึ่งหนึ่งกรรมการแต่งตั้งครึ่งหนึ่ง ส่วนการเลือกกรรมการโรงเรียนผู้อำนวยการโรงเรียนก็ต้องแต่งตั้งมาครึ่งหนึ่ง ครูเลือกกันมาอีกครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวจะเลยเถิดไปจนถึงกรรมการหมู่บ้าน แล้วก็การเลือกตั้งอบต อบจ สกสข อันนี้เป็นเรื่องน่าเป็นห่วงนะครับ ขณะเดียวกันครับวันนี้ ผู้ร้องท่านอย่าเพิ่งดีใจนะครับท่านกำลังเป็นผู้นำพาประเทศไทยก้าวเข้าสู่วิกฤตครั้งใหม่ และยังดูถูกปัญญาของประชาชนในการเลือกตั้ง ท่านยังมองโลกในแง่ร้าย ประเทศจะรวนไปทั้งระบบนะครับ และนอกจากนี้การปกครองในระบอบประชาธิปไตยของประเทศจะเสียหาย เนื่องจากทฤษฎีการปกครองระบอบประชาธิปไตยของโลก กำลังถูกเขียนขึ้นใหม่ โดยประเทศไทย ต้องไปถามกว่า 200 ประเทศทั่วโลกเลยครับว่าเขาพร้อมใจ จะทำระบอบประชาธิปไตยแบบประเทศไทยที่บัญญัติขึ้นมาในทฤษฎีใหม่นี้หรือไม่ ขณะเดียวกันครับผมไม่ใช่นักกฎหมาย แต่ผมก็ไม่รู้จะอธิบายในมติ คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญอย่างไรนะครับโดยเฉพาะมติเสียงส่วนใหญ่ในทุกระบบได้อย่างไร และกรณีที่คำวินิจฉัยเขียนถึงคำว่าเสียงข้างน้อยไม่มีที่ยืน ก็ไม่แน่ใจว่าจะอธิบายได้อย่างไร สมัยผมเป็นฝ่ายค้านในสมัยรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับพวกผมก็มีเสียงข้างน้อย ผมก็ไม่เห็นมีที่ยืนตรงไหนนะครับคุณอภิสิทธิ์ก็ไม่เห็นจะเคยฟังอะไรกับพวกผม โหวตกฎหมายคืนเดียวเป็นร้อยเป็นพันฉบับท่านก็ทำแก้กฎหมายท่านก็ทำช่วยถามกลับไปด้วยนะครับว่าแล้วเมื่อตอนคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นรัฐบาล ท่านได้ปล่อยที่ยืนให้กับเสียงข้างน้อยอย่างพวกผมหรือไม่ และตอนยุคคุณอภิสิทธิ์นะครับ คุณก็แก้รัฐธรรมนูญฉบับเดียวกันนี้ เรื่องแบ่งเขตการเลือกตั้งของสส และท่านก็แก้โดยสสเองเสียด้วยซ้ำ อันนี้ไม่ใช่การแก้ไขเพื่อผลประโยชน์ทับซ้อนของตัวเองหรือ แต่ตอนนี้ครับผมเป็นสส การแก้ให้สวจากการเลือกตั้งครึ่งหนึ่งแต่งตั้งครึ่งหนึ่ง มาเป็นเลือกตั้งทั้งหมดตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญ ฉบับประชาชนกลับโดนกล่าวหาว่าเป็นกบฏ ทั้งๆที่ผมก็ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องอะไรกับสมาชิกวุฒิสภานะครับแล้วก็ทำหน้าที่ตามกฎหมายที่ให้สสเป็นผู้แก้กฎหมาย ผมก็เลยไม่รู้ว่าจะสะกดมาตรฐานในประเทศนี้อย่างไร และผู้แทนปวงชนชาวไทยควรจะทำหน้าที่อย่างไรบ้าง การตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญยังใช้ระบอบประชาธิปไตยแบบสากล ท่านพูดบอกว่าไม่มีที่ยืนของเสียงข้างน้อย แต่เวลาท่านตัดสิน ท่านก็ตัดสินแบบสากลคือใช้เสียงข้างมากตัดสิน ด้วยคะแนน6-3ด้วยคะแนน5-4ผมก็อยากถามกลับไปเช่นเดียวกันครับว่าเสียงข้างน้อยในตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมีที่ยืนหรือไม่ และอนาคต ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจะต้องเป็นการแต่งตั้งครึ่งหนึ่งเลือกตั้งครึ่งหนึ่งด้วยหรือไม่ ในฐานะที่ผมเป็นผู้ถูกกล่าวหาว่าเป็นกบฏเนี่ยนะครับ ก็ขอถามสังคมด้วยครับว่าประเทศนี้ควรจะเดินอย่างไร แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับเรื่องทั้งหมดนี้ หากประธานตุลาการศาลรัฐธรรมนูญหรือตำแหน่งประธานตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ไม่ได้เป็นตำแหน่งหนึ่งในคณะกรรมการสรรหาสมาชิกวุฒิสภาที่มาจากการแต่งตั้งหรือเลือกตั้ง ผมก็จะไม่คิดมากอะไรนะครับ